กราบสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ กับเราช่อง Design Family ช่วง diy bydad นะครับ ครอบครัวน่ารักนักออกแบบกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะครับ ใครยังไม่กด subscribe และอย่าลืมกด subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราทางช่อง Design Family นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ทักทายกันเข้ามาหลั่งไหลกันเข้ามานะครับ สอบถามข้อมูลก็ดีให้ความรู้ก็ดีหรือว่าแนะนำหรืออยากได้ความรู้นะครับ ขอบคุณมากๆที่ทักทายกันเข้ามานะครับ วันนี้คุณพ่อก็จะนำเสนอไอ้เจ้ากล่องวิเศษกล่องนี้ นะครับ ก็คือมันเป็น Acoustic Light Sensor นะครับ ก็ตัวนี้ไม่กี่บาท รู้สึกจะ ไม่เกิน ไม่เกิน สามสิบสี่สิบ บาทนี่แหละก็คือถามว่าไอ้ตัวนี้มันคืออะไร มันคือมันมีหน้าที่ที่สวิตช์ไฟแต่เป็นเหมือนเซ็นเซอร์นะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากกับเจ้าตัวนี้ก็คือว่า ถ้าในยุคนี้ยุคโควิดใช่ไหมเราก็จะแบบประมาณว่าแบบไม่อยากเอามือไปกดปุ่มกดสวิตช์หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่รู้ว่านิ้วมือนิ้วมือเราเป็นพาหะในการนำพวกไวรัสเข้ามาหรือเปล่าหรือนำเชื้อโรคเข้ามาหรือเปล่าเงี้ยเราก็ไม่อยากกดสวิตช์นะเราปิดเทปไว้เนี่ยนะเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยมันก็จะทำงานด้วยการแค่ดีดนิ้วตบมือก็เป็นอันติดนะครับ ซึ่งการประกอบมันก็ไม่ได้ยากนะครับ นะใช้กับ แอล อี ดี นะได้สูงสุดถึง สี่สิบ วัตต์นะต้องใช้กับ แอล อี ดี นะ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้นะเวลามันเปิดแล้วอ่ะมันจะมีเวลาของมัน คือมันจะไม่ได้เปิดตลอดนะคือไม่ใช่ว่าเราเปิดปุ๊บกดเปิด เกิดสมมติว่าเราตบมือปุ๊บไฟติดเนี่ย มันก็จะแบบ ยาวทั้งวันทั้งคืนนี้ไม่ใช่นะอันนี้มันก็จะแบบดับเองอัตโนมัติก็คือหมายความว่า น่าจะประมาณไม่เกิน หนึ่งนาทีมั้งไฟมันก็จะดับเอง มันก็จะเหมาะกับเช่นการติดไว้ที่โรงรถ แบบเวลาเราเข้าบ้านตอนกลางคืนมืดๆหรืออะไรเงี้ยหรือเราไปทำงานกับเข้าบ้านเย็นอย่างเงี้ยแล้วเริ่มมืดค่ำแล้วอ่ะเราเราไม่ได้เปิดไฟทิ้งไว้ภายในบ้านเงี้ยเราสามารถแบบตบมือให้ไฟมันเปิดในช่วงนั้นตอนที่เราจอดรถก็ได้อะไรเงี้ยมันจะได้สว่างอะไรเงี้ยนะหรือสองก็คือทำไฟตรงทางเดินบันได อย่างเงี้ยก็คือเราอาจจะใช้แค่แบบตบมือปุ๊บแล้วไฟก็ติดอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ขั้นตอนการประกอบมันก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยก็คือมันมี input output ก็คือ ท่อนบนเนี่ยคือตัว input เอ่อตัว input ที่ต่อมาจากเขาเรียกอะไรไฟบ้าน นะ output ก็คือไปที่หลอดไฟเราก็สามารถต่อหลอดไฟกี่หลอดก็ได้ซึ่งรวมกันแล้วต้องไม่เกินสี่สิบวัตต์นะถ้าเกินสี่สิบวัตต์เนี่ยมันก็โหลดมันก็คือไอ้ตัวนี้ขาดนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการประกอบกันดีกว่ามันง่ายมากเลยแล้วก็ มันน่าใช้นะ แต่ข้อเสียคือคุณพ่อไม่ชอบตรงที่ว่ามันเปิดแล้วมันปิดเองไง ถ้าเกิดสมมุติว่าเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยข้อดีถ้าเกิดสมมุติว่ามันสามารถทำให้มันดีกว่านี้คือตบมือหนึ่งครั้งเปิดตบมือหนึ่งครั้งปิดอย่างเงี้ยจะโอเคมาก แต่อันนี้มันคือแบบเปิดหนึ่งครั้งแล้วก็ดับเองต้องรอมันจะดับอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะซื้อไปใช้ ในส่วนไหน เดี๋ยวเราไปประกอบกันดีกว่าขั้นตอนการประกอบมันก็ไม่ได้มีอะไรยากก็มีกล่อง มีโคมไฟหลอดไฟตัวอย่างนะ แล้วก็เบ้าไฟปลั๊กเสียบแล้วก็สายไฟหนึ่งขดนะ ก็เดี๋ยวเรามาดำเนินการประกอบกันดีกว่า ก็เบื้องต้นเนี่ยก็คือสายสี น้ำตาลกับสีน้ำเงินเนี่ยมันคือ Input Input ก็คือมาจากไฟบ้านที่เข้ามาในนี้เข้ามาในกล่องนี้ก็คือจากไฟบ้านจ่ายเข้ามานี่อย่าต่อผิดนะต่อผิดกล่องพังเลยนะ ก็คือจริงๆมันมีคู่มือเขียนอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะรายละเอียดมันเขียนอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ก็คือไฟบ้านเข้ามาอันนี้ก็คือสีน้ำตาลเป็นไฟบ้าน แล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยเป็นไฟบ้าน ส่วนน้ำเงินขาวเนี่ยก็คือเข้าไปที่ตัวเต้ารับหลอดไฟนะครับงั้นเดี๋ยวเราก็มาประกอบกัน ก็เราก็จะเอาสายไฟเนี่ยนะเป็น ด้านหนึ่งจะเป็นเส้นดำ เป็นเทาดำกับเทาล้วน ก็เอาเทาดำเนี่ยเป็นสายไฟ เป็นตัวนำไฟเข้ามากันละกันนะ อ๋อแล้วที่ยังขาดไม่ได้อีกอันนึงต้องมีเลยก็คืออุปกรณ์เช็คไฟก็คือไขควงเช็คไฟนะเพราะเดี๋ยวเราต้องเช็คว่าไฟเข้ามาจาก เส้นไหนลายไหนนะ
Hey, oh, oh. Hey, oh, oh. Hey, oh, oh. Hey, oh, oh.
Come on, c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 ome on.
Ooh, yeah. Yeah, yeah, yeah. Ooh, yeah. Yeah, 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 yeah.
อันนี้มันกลับขั้วไม่ได้เพราะว่าระบบมันทำมาแบบนี้ห้ามกลับขั้ว นะก็ตอนนี้ก็เป็นอันประกอบเสร็จแล้ว แล้วก็เอาหลอดไฟใส่ นะ พอเราเอาหลอดไฟใส่ปุ๊บ นี่นะก็เป็นอันเสร็จแค่นี้เองไม่ได้มีอะไรมาก แล้วก็เราก็ไปเช็คดูว่าไฟบ้านเราเนี่ยมันเข้ารูไหนอ่าไม่ไม่เข้าเข้ารูไหน เข้ารูนี้นะ ไฟเข้าทางรูขวาเราก็เอาไอ้ที่เป็น ที่เราทำเมื่อกี้ลายดำเนี่ยเป็นรูขวา ปึ๊บ นะไฟมันก็จะกระพริบหนึ่งที นะครับตอนนี้ถ้าเราตบมือยังไงก็ไม่ติดเนี่ยตบมือยังไงก็ไม่ติดนะ ตบมือไงเราก็ไม่ติดเดี๋ยวดูนะ ตบมือไงก็ไม่ติด แต่ว่าเพื่อนๆจะงง เอ๊ะ ทำไมในระบบมันขายแล้วมันบอกว่าตบมือติด มันไม่ติดนะ ตบมือไงก็ไม่ติด นะ แต่จริงๆอ่ะ อันนี้คือเซ็นเซอร์เดินผ่านก็คือเรามือบังมันก็จะติด นะ มันเป็นมืออุดรูเนี่ย มือบังรูเนี่ย มันก็จะติด นะครับ เซ็นเซอร์มือบังรูนะ เดี๋ยวอันนี้ก็จะดับเอง
Tell me what you are going through.
ประมาณเกือบหนึ่งนาทีมันถึงจะดับเองนะเนี่ย เซ็นเซอร์เราก็กดนะ ปิด ปิดรูแสงปุ๊บมันก็จะทำงานนะครับ ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ยตบมือมันจะติดไหมเนี่ย เรา เสียบใหม่ ตบไงก็ไม่ติดนะ ยังไงก็ไม่มีทางติด คือจริงๆหลักการของมันตัวเนี้ย มันคือให้เราต้องเอาเทปอะไม่ใช่เทปดำนะ เอา อะไรก็ได้มาปิดรูเงี้ย ไม่ให้มันมีแสงเข้าอะ โอเคก็พอเราติดเทปอะไรนี้เสร็จใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ ทำการดีดนิ้วหรือแค่ตบมือมันก็จะเปิดไฟ เดี๋ยวเราทำให้คุณผู้ชมดูกันแล้วกันนะครับ นี่นะ นี่นะ ตบมือก็เปิดละเรียบร้อย ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆเลย ไม่ต้องเอามือไปกดสวิตช์ด้วย เดี๋ยวลองให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ อ่า แค่นี้เองก็ติดแล้ว แล้วก็มีเวลาที่มันกำหนดไว้ เดี๋ยวมันก็จะนับ ก็คือนับถอยหลังไปนะ ก็คือพูดง่ายๆว่า ระบบนี้มันเป็นอะคูสติกก็คือการดีดนิ้วตบมือให้อะไรมีเสียงเข้าไปอ่ะ มันก็จะเข้าไป ถ้าเสียงดังๆกระทบกระเทือนเงี้ย มันก็อาจจะเข้าไปได้ มันก็จะทำให้ติดได้เหมือนกัน อย่างเช่นทำของหล่นก้องแก้งก้องแก้งเงี้ย มันก็อาจจะติดได้ นะ เดี๋ยวเราอาจจะ สาธิต ว่าถ้าสมมุติว่าเราทำของหล่น สมมุติว่าเราทำของหล่น เดี๋ยวเราทำของหล่น นะ คือเราทำของหล่นมันก็ <laughs> มันก็ติดเลย อันนี้คือตัวนี้แหละ มันก็คือทำงานนะ หลักการมันก็คือประมาณนี้ นะครับ ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆอยากจะซื้อไปลองสนใจไปลองกันยังไง แต่ถ้าเรา <coughs> เราแกะตรงนี้ออกนะ ยังไงมันก็ไม่มีตบมือยังไงก็ไม่ติด นะ เนี่ยถ้าเราแกะตรงนี้ออกแล้วตบมือไงก็ไม่ติดเนี่ยนะ เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย ไม่ติดนะ ต้องเอามือบังรูเท่านั้นถึงจะติด เห็นไหม เอามือบังรูถึงจะติดนะ คือมันเป็นเซ็นเซอร์แบบว่าสัมผัสอะ แบบว่าเราแค่เอามือบังปุ๊บมันก็จะติดนะ เห็นไหม มันก็จะติด นะ ก็ บอกเพื่อนๆแค่นี้ว่าก็ลองดูว่าเผื่อเอาไปใช้ในจุดไหนทำอะไรแบบว่าถ้าเกิดเราไม่ได้อยากจับ สวิตช์ไฟไม่อยากแตะสวิตช์ไฟเนี่ยเราก็เลือกเอาว่าเราจะเอาไปแตะสัมผัสเฉยๆหรือเราจะใช้เป็นเสียงตบมือนะก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเลยเรามานั่งคุยแล้วก็ประกอบอะไรเล่นๆให้ดูจากอุปกรณ์เนี้ยซื้อมาจากในเว็บนะ <coughs> เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เผื่อใครสนใจอยากเข้าไปซื้อก็ลองเข้าไปดู นะรุ่นใหม่ๆอาจจะมีดีกว่านี้ก็ได้แต่ตอนนี้คุณพ่อซื้อมาเนี่ยซื้อตัวถูกๆมาลองว่าอยากรู้ว่ามันทำงานยังไงแค่นั้นเองเราจะเอามา ปรับปรุง adapt ที่บ้านเรายังไงเนาะก็เลยเอา มาทดลองใช้ดู ก็อยากให้เพื่อนๆลองไปดูกันว่ามัน ทำได้ยังไงตามหน้าที่ของมันเนาะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆให้กับช่อง Design Family นะครับครอบครัวน่ารักออกแบบนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเราช่องเล็กๆด้วยการกด Subscribe ให้เราด้วยครับนะครับแล้วก็ อย่าลืมติดตามชมคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ช่วงนี้โควิดก็ใส่แมสพกเจลล้างมือนะครับล้างมือให้บ่อยหน่อยเพราะว่าตอนนี้แพร่กระจายมากเลยก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนให้เราพ้นผ่านไปด้วยกันนะครับก็ไปและไม่มีอะไรมากเลยคลิปนี้สนุกสนุกเพลินๆนะครับก็ลองไปติดตามดูว่าไปลองไปลองหาซื้อดูว่าถ้าเราซื้อมาแล้วเราจะไปใช้กับอะไรก็ลองไปทำกันดูนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะครับ คลิปนี้ไปก่อนละครับ